สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้ววันนี้เราก็ได้มาเล่น Submerged นะครับ เป็นเกมผจญภัยก็ไขปริศนากันเลยครับ จะเป็นยังไงก็เชิญดูกันเลยครับ <laughs> มาเลย ก็ ก็เท่าที่พวกเรากำลังดูอยู่นะครับ แล้วก็ผมด้วย ดูเหมือนว่าในเมืองที่เราอยู่อยู่นี้ที่ที่มาถึงนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ น้ำท่วมนะครับ เป็นเมืองที่น้ำท่วม แล้วก็มีเรา อยู่บนเรือใช่ไหมบังคับเรือแต่ไม่เห็นมีใครยืนขึ้นบนเรือเลย อ๋อนอนบนเรืออยู่ โอเค หอนาฬิการ้าง น้ำท่วมคนตายหมดเหรอ ฮะ ผู้ชายกับผู้หญิง อยู่บนเรือ เหมือนนั่นจะเป็นเด็กนะ ผู้หญิงดูแก่กว่าด้วย พี่สาวกับน้องชายใช่ไหม น่ะโอเคพี่สาวน้องชาย ไม่มีเสียงพูดเลยเว้ยก็นะครับ ก็นะครับเกมนี้มันก็เป็นแบบไม่น่าจะมีเสียงพากย์การพูดจานะก็คือเรารู้เรื่องโดยการที่มันเอาภาพ แต่อย่างในเกมมาให้เราดูแล้วเราคิดเองว่าเรื่องราวของเกมมันเป็นยังไงนะครับมันก็ทำให้ผมเล่นเกมเอ่อสะดวกหน่อยนิดนึงเพียงแต่ว่าผมต้องใช้หัวคิดว่าเรื่องมันเป็นมายังไงเพราะเราต้องดูภาพ มันเหมือนสมัยก่อนที่พวกอะไรวะเขียนกำแพงอะ เรื่องราวดึกดำบรรพ์ในเขียนกำแพงด้วยหินอะอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เราก็ต้องมาดูกันว่าเขาหมายถึงอะไรโอเคภาพแรกมีหมู่บ้านแล้วในบ้าน ในหมู่บ้านพวกนั้นก็มีครอบครัวอยู่สี่คนแล้วก็มีพ่อแม่ลูกสาวลูกชายแล้วก็มีพ่อแม่ ยืน ยืนคู่กันแล้วก็จับมือกัน ได้มาสี่ภาพแต่เรายังไม่รู้ว่าน้ำมันท่วมมาได้ยังไง แต่ก่อนนั้นหมู่บ้านอยู่อยู่อยู่เหนือน้ำใช่ไหมเห็นภาพอย่างเงี้ยมันอยู่เหนือน้ำ
Takoblitumak. Masta.
มันพูดภาษาอะไรมันฟังไม่รู้เรื่องเลยก็นะครับ <laughs> ไม่มีเสียงตัวละครพูดนะ ดูภาพเอาเอง ถ้าผมไม่เข้าใจคนดูก็ไม่เข้าใจตามครับ นะ แฟร์เนาะ <laughs> โอเคปะ มันบอกให้เรา อะไรวะหยุด หาอะไรผสมพยาบาลในหมอนี่ เพราะมันกำลังเลือดไหลอยู่ โอเค เราต้องออกแบงค์หน่อยเฮ้ย มีปลาหวานเหรอ ทำไมปลาวาฬดูเน่าไงวะ แม่งมีเหมือนตะไคร่อะไรติดอยู่บนหลังเนี่ยเห็นปะ โอเค ไม่พูดอะไรเดี๋ยวเหรอ ต้องขึ้นไปบนนั้น โอเค ขึ้นไปเลย จะเป็น จะเล่นแบบ Assassin's Creed ใช่ไหม
Okta. Okta.
ปีนขึ้นไปเลยครับ <laughs> กดตัว X กดตัว X ดูแมป หกสิบ Secret แล้วนี้คืออะไรเอาภาพ แลนด์มาร์ก อะไรวะเนี่ย มี creature มีสัตว์อยู่แปดตัว เรายังหามันไม่เจอ เราต้องไปเจอมันก่อนใช่ไหม คือถ้าเราไปเอาผสมพยาบาลเราต้องขึ้นไปข้างบนนี่เหรอ นี่ก็คือ Hotel Leonis Lionis เนื้อ อ่านไม่รู้เรื่อง ขึ้นหน้าต่างใช่ไหม Assassin's Creed แม่ละมึง นั่นแหละ อืม ไปละแล้วกูก็จะกระโดดลงมาลงใส่ฟางใช่ไหม <laughs> แต่ก่อนอื่นต้อง ต้อง ต้องซิงค์แมปก่อน <laughs> ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เปิดแมปใช่ไหม ก็คิดว่านี่น่าจะเป็นอีกเกมนึงครับที่เล่นแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายครับ เพราะว่าผมเล่นเกม เกมโหดร้ายมาหลายเกมแล้ว อยากเล่นเกมไหมแม่งแบบ เออ ไม่วุ่นวาย เออ จิตใจบ้างเล่นแบบสบายใจ <laughs> นะ เออ มัน เอ้ย มันมีเข็มทิศบอกแบบว่าของอยู่ไหน โอเค อยู่ข้างขวา เราต้องไป โอเค ขึ้นไปข้างบนสุดนู่นเลย ตรงนี้ไปได้ปะวะ แล้วทางนี้ไปได้ปะเนี่ย ลอง อุ้ย นั่นลายสมุดอะไรอ่ะ เออ อย่าตก วู้ ไปเก็บสมุด อะไรวะ กลมๆ เลขหนึ่งไทยใช่ไหม ไม่ใช่ ก <laughs> ลมๆนั่นไม่รู้อะไร สัญลักษณ์อะไรแม่งก็ไม่รู้ โอเค ขึ้นไปข้างบน ของปฐมพยาบาลอยู่ข้างบนเหรอ มันไม่ make sense ว่ะ ทำไมมันถึงอยู่ข้างบน งง ลาลาลา ปีนธงได้ปะไม่ได้ เอาขึ้นตรงไหนวะ หน้าต่างนี่ก็สูงไป เออเนี่ย โอ้นี่ผมวิ่งวนด้วยว่ะ ขึ้นไป ปลาวาฬนี่อยู่แถวๆเราแม่งมีปลาฉลามปะวะ ถ้ามีปลาฉลามก็ต้องมีปลาหมึกใช่ปะเพราะปลาหมึกมันกินปลาวาฬแล้วปลาวาฬกินปลาหมึก ฉลามมันกินปลาหมึก แล้วปลาหมึกก็กินปลาฉลามนะครับ กลับไปกลับมา เราเจออะไร อ๋อ airdrop อ๋อ ไม่น่าแม่งขึ้นมาว่ามันคือ airdrop นี่เอง เครื่องผสมพยาบาล โอเค ได้แล้ว แล้วก็ loading กลับไปหาน้อง กลับไปหาน้อง น้องจ๋า พี่เอาของมาให้แล้วจ้ะ พี่ทำการผสมพยาบาลจู่ เอาไม่ใช่นะครับ ทำการผสมพยาบาล เออ รักษาท้อง เมื่อกี้มุมกล้องแม่งไม่บอกว่าพี่มันจับอะไรอยู่นะ แหม คิดไปไกลเลย แซ่ด โอเค ภาพต่อไป ออกไปล่าพร้อมกับหอกแล้วก็ ถ้วยแล้วก็ไป แล้วก็ฆ่าปลาได้ แล้วเอาปลาให้กิน ให้ ให้ครอบครัวกินทั้งสี่คน มันก็ยังไม่บอกอยู่ดีว่าน้ำท่วมได้ยังไง นี่ นี่น่าเอาใส่กองไฟไหม
Tekald Pataku Nidva.
ต้องหาเครก หากล่อง supply เหรอ โอเค ฉันจะไป ฉันจะไป ขึ้นเรือ เปลี่ยนเรือใหม่ได้ป่ะ เอา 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 เอาเรือยอชต์มา มา มาขับในเมือง เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ ตรงนั้น ตรงนั้น อืม เข้าไป เข้าได้ป่ะวะเนี่ย เข้า เข้าได้เว้ย มากระโดดขึ้น เพื่อ มันจะตกเนี่ย ถ้าตกน้ำเราตายป่ะวะ ไม่รู้มีสัตว์ ไม่รู้มีสัตว์ดุร้ายหรอนะ นั่นคืออะไรอ่ะ กดตัว Y ดูกล้อง อ๋อ ดูคนอาบน้ำ โอเค Secret The City Story อ๋อ คือเรื่องเนี้ย มันบอกเกี่ยวกับเรื่องตัวมัน ถ้าไอ ถ้า ถ้าเอา ถ้าจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเมืองอ่ะ เราต้องมาหาเอง ตั้งหกสิบ จุด โอ้กู กูหาไม่ ไม่หมดแน่ <laughs> โอเค ตรงนี้ตันใช่ไหม ก็ ก็กลับไปแล้วกัน เอา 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 เดินกลับสิคุณ โอ้ มีอะไรอีกไหมไม่มี โอเค เราก็จะไป ไปเอากล่อง อืม ปลาวาฬมันจะมาถล่มกูวะเนี่ย ไหนปลาวาฬไม่เห็น แมป ต้องการแมป อ้าว กลับที่ เอา เอา กลับ เอา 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 เอ้ย ขับเรือไม่เป็น ขับเรือไม่เป็น อ่ะ ทางนี้ เมืองทนตายห่าหมดแล้ว ใช่ไหม ไม่มีใครเหลือแล้ว เหลือแต่พี่น้อง สองคู่นี่ ไปหากล่อง ก็มาถูกเลย อ้าว เฮ้ย ให้หากล่อง กล่องไหนวะ โอเคครับ เกมปริศนาที่ผมลำบากเล่นอีกแล้ว <laughs> หมอขึ้นมาตรงนี้ก็ไม่ใช่ ให้ตาม ให้เลี้ยวซ้ายเหรอ เลี้ยวซ้าย โอเค อ๋อ นั่นกล่องนะบน เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นปลาอะไรอ่ะ ปลาบิน ปลาบิน เหมือนเห็นกล่องเลยว่ะ เนี่ยทำไมมันวนไปวนมาวะ ฮะ เอา เอา เออ ให้กูไปตรงไหนครับ <laughs> ให้หากล่องมากกว่านี้ กล่อง supply trade แล้วผมหาทางขึ้นไม่เจอ เมืองมันใหญ่เพราะว่าเนี่ย อืม อืม ทางไหนขึ้นได้บ้างวะ ฮัลโหล โอ้ย ขับเรือไม่เป็น ไม่ ยังไม่ได้ อะไรวะ ใบขับเรือ ใบขับขี่เรือ ถ้าได้ก็คงจะตกอ่ะ ถ้าได้คง คง คงไม่มีโอกาสแล้วก็ขับชน ตก ตกข้อสอบ ตกทั้งขับด้วย นี่ขับหมุนติ้วติ้วติ้วเลย นั่นกระพริบกระพริบคืออะไรเอ้ย เห็นปลาแล้วน่ะ แม่งเป็นผู้หญิงที่แบบว่าปีนได้ทุกอย่างเลยครับ อือหือ จิมนาสติกมาน้องอะไร สายฟ้า ฟ้าผ่า เออ คือว่า supply สัญลักษณ์นั้นคือ home มันให้เราไปตรงกลมๆตรงนั้น แล้วกูจะมานี่ทำไมวะเนี่ย ลงได้ปะลง อ่า ลง ขี่เรือ กด A แล้ว อ่า โอเค มันต้องดู เล่นเกมต้องอ่านแมป <laughs> โอเคปลาโลมามีด้วยเว้ย หากล่องให้น้องครับ มาถูกที่วะเนี่ยมีเพลงน่ากลัว นี่ก็คือหอสมุด อันยิ่งใหญ่ เราก็จะมาหาแมกกาซีนเพย์บอยครับเพราะว่าเราเงียน ถูกต้องไหม ปีนไม่ได้ครับก็ลงแล้วกัน ไป เรา เราจะไปหากล่องนะครับเราก็จะเอาไอ อาวุธของ เอส ซี โอ หรือไม่ก็พวก Assassin's Creed มา เอามาใส่เฮ้ยนั่นตัวเหี้ยอะไรโดดไปอ่ะ ขอกลับคำแล้วกัน มันไม่มีคนแต่มันอาจจะมีเอเลี่ยน พวกกลายพันธุ์ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นเห็นปะเห็นทุกคนครับเห็นไอ้ตัว มันไม่ใช่คนอ่ะ ไม่มีผมด้วย แม่งเป็นการปีนที่แบบ ข้างบนนู้นเหรอเนี่ย ระหว่างนี้จะไปเจออาจเจอเจอสมุด อะไรวะน้ำตื้นน้ำมีลมขึ้นเหรอ ปีนไงอ่ะปีนตรงนี้ อ่ะ ขึ้น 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 ปีนอีก ทุกคนกล้าปีนป่ะวะสูงชิบหายเลยดูข้างล่าง โอ้ เห็นนะแค่เป็นคนสองคนอยู่บนโลกนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับกูก็ ปีนตายหาก็ช่างแม่งเหอะ โอเคลงไปฟัง ว้าว จะตกไหมวะเนี่ย เดินต่อไปเดินต่อไปเดิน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 แล้วใครมาสร้างทางไว้วะ สงสัยอ่ะ เฮ้ยแป๊บเดียวมืดแล้วอ่ะ งงเลย แล้วเพลงแม่งก็ไม่จบเลยครับตั้งแต่เล่นมาเพลงแม่งไม่เคยหยุดเล่น เอ้ามันไปไม่ได้อ่ะเอาเวรกรรมเอานั่นไงไปได้ โอเค โดดลง โดดลงต่อ กระตุกไหน เดี๋ยวพอลงจะว่าไงจะลงยังไงอะฮะ ลงก็ต้องเสียเวลาอีกเหรอ นั่นจะเป็นสุดทางใช่ไหมไม่ใช่วะยังไม่ไปถึงต้นมะพร้าวข้างบนนะต้นมะพร้าวไม่ขึ้นนะข้างบน ดาดฟ้าวะ เอ๊ะ ฉันจะขึ้นขึ้นไป บ่าดูตูดสาวน้อยคนนี้ดูไม่ได้ เยสปีนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเก็บนั่นกัน เก็บ เก็บไม่ได้กระโดดไม่ได้ด้วยไม่ไม่เก็บแล้วกัน เราต้องไปเก็บเค้กใช่ไหมสีแดงๆอ่ะเห็นละ อยู่บน map เพิ่งจะเห็นเมื่อกี้ <laughs> เค้กอยู่ข้างหน้านี่เอง ขึ้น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  มีสมุดปะวะเนี่ยมีมีหิ่งห้อยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นข้างบนดิขึ้นได้ปะขึ้นไม่ได้เออ มันต้องขึ้นไม่ได้แน่เลยมากงี้ โอเคตรงนี้ขึ้นได้โอเค ขึ้นเฮ้ยอย่าไอ้อะ เย้ได้เครกแล้วเว้ยเครก Emergency นะครับเสบียง โอเคเราได้ไฟแช็ก เยี่ยม ไม่มีคนมาแย่งของมั่งเหรอวะ นั่นไงไอ้บ้าเนี่ยที่ผมพูดถึง ไอเอเลี่ยน น่ากลัวชิบเพย มันจะทำอะไรเรามันจะปี้น้องเรากับพี่สาวใช่ไหม ไม่นะ น้องเดี๋ยวพี่เสียสละให้มันปี้พี่ก่อน ไม่เป็นไรพี่ เชิญ แล้วก็นอนต่อครับ เก็บหายก็มานอนครับง่วงง่วงทั้งวันเก็บแล้วก็นอน โอเคนี่คือแม่เราแม่เราออกไปแล้วแม่เราก็ไปล่าแล้วมันก็เกิดฝนตกหนักขึ้นแล้วแม่เราก็จมน้ำตาย เหี้ยมากครับเรื่อง <laughs> อะไรวะ เรื่องไม่บอกกูอย่างนี้ ดูแม่เราจมน้ำตาย
Taku to Thesta. Left Watia.
โอเคนะครับผมว่าเราก็จะมาจบกันลงแค่นี้ครับสำหรับ Submerged ใน part นี้นะครับใน part นี้ก็ได้ไป หาเสบียงเสบียงอะไรวะผสมพยาบาลแล้วก็ไฟแช็กมาเปิดไฟแล้วอันต่อไป กล่องที่เราจะต้องเก็บก็คือหาเครื่องดื่มให้กับน้องเรานะครับนั่นก็คือเราจะไป หากันใน part หน้าครับแล้วก็คือในเมืองนี้ไม่มีใครอยู่ครับน่ามีพวกสัตว์ประหลาดที่เราเห็นนะเอเลี่ยนแล้วก็มีพวกปลา สัตว์ทั่วไปสัตว์กลายพันธุ์ทั้งหลายในโลกนี้ก็คงมี เราอยู่แค่สองคนใช่ไหมน้องแล้วก็ตัวเราพี่สาวต้องดูแลน้องนะครับก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าเพียว